สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์นะครับ เหรียญยอดนิยมพระบูชา ดูว่าเกแท้เขาดูตรงไหนนะครับ ดูตำหนิ ดูค่าตลาดราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ เป็นการดูพระบูชาหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสามนิ้วนะครับเขาดูจากหน้าตัก พระบูชาหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ เขาดูปีกันตรงนี้ เขาเรียกว่า แปดเจ็ดนะครับ ก็คือรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มีบอลทองกับรมดำ แต่องค์นี้เป็นรมดำนะครับ จะเป็นหลวงปู่หลิวนั่งสมาธิ แล้วก็ขี่เต่านะครับ เต่าหลวงปู่หลิวเนี่ยรุ่นแรกนะครับ จะต้องคอจะต้องชะโงกแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหม ด้านใต้นะครับ มียัน ด้านบนมียันนะครับ เรามาดูเก๊แท้กันดีกว่า ว่าเขาดูกันแบบไหนนะครับ รุ่นแรกนะครับ อายุ แปดสิบเจ็ด ปี อันดับแรกจำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆนะครับ เก๊คอร์ดไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับ ดูตรงจีวรตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นริ้วเลย คมชัดเจนนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นรอยตะเข็บไหม การสร้างพระบูชาหลวงปู่หลิวนะครับ เขาจะมีสอง สอง สาม สี่ชิ้นนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะครับ เขาจะมารวมประกอบกันโดยการเชื่อมนะครับ องค์พระหลวงปู่หลิวจะเชื่อมกับองค์เต่า คอ คอเต่าก็จะเชื่อมนะครับ จะมีร่องรอยการเชื่อมอยู่ ขา ก็จะมีร่องรอยการเชื่อม ทุกขานะครับ ทุกขา สังเกตตรงนี้ มีรอยเชื่อมตรงนี้นะครับ คม รายละเอียดจะต้องคม ยันจะต้องคมนะครับ รายละเอียดต้องคมทุก ทุกที่นะครับ ไม่เบลอนะครับ นี่เป็นการดูตำหนิแก้แท้นะครับ แล้วราคาค่านิยมนะครับ รมดำเนี่ยก็อยู่ที่หลักหมื่นนะครับ ก็คือหมื่น หมื่นต้นนะครับ หมื่นกว่าบาท ก็ยังไม่แพงเท่าไหร่ ที่แพงๆนะครับ ก็จะตามขนาดขององค์พระ ก็จะมี เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วนะครับ แต่แบบนี้ สาม นิ้วจะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ ใครมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่า ส่งมาทางไลน์ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้เป็นคลิปพระบูชาหลวงปู่หลิวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับ ยังมีคลิปพระบูชาหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นอื่นๆให้รับชมนะครับ ให้รับชมกัน ยังไงฝากกดติดตามนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นพระบูชาแบบนี้ปีอะไรรุ่นไหนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ